แล้วไม่เป็นไรนะ ไม่แตกใครเลย ลืม สวัสดีครับ ไหนทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ้าว ทำมันต่ออ้อมาแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวปรับกล้องนิดนะ น่าตรงนี้หน่อยหนึ่ง สวัสดีครับวันนี้ เจอกันในอาจารย์วีระครับ วันนี้อยู่ในห้างสรรพสินค้านะ น่าได้ยินเสียงดีไหมครับ <coughs> วันนี้ลืม น้ำชามา อยู่ในรถที่เกียจเดินก็ไปเอาละ กินน้ำธรรมดาธรรมดาไปก่อนนะครับธรรมดาไปก่อน ยังกระแอมกระไออยู่นี่ <laughs> กระทุ้งวันนี้ดีขึ้นแล้วแหละ น่าจะหายแล้ว ยกสด ช่วยกันแชร์หน่อยนะก็เกิดเข้ามาแล้ว นะครับได้ยินเสียงดีไหม มีเสียงรบกวนตัดเสียงไมค์เปล่าเนี่ย น่าจะตัดอยู่นะ สบายดีกันไหมวันนี้ ก็เป็นวันศุกร์แล้ววันสุดสัปดาห์สำหรับคนที่ทำงานประจำ แต่คนที่ไม่ทำงานประจำหรือคนทำงาน ทั่วๆไปเนี่ยก็เป็นวันหยุดทุกวันอยู่แล้วนะเพราะว่า ทำอิสระ อาจารย์วีระก็ทำอิสระ ก็บางทีก็ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันอะไร <laughs> วันหยุดทุกวัน สามารถที่จะ ไม่ค่อยได้ยินนะ ถือเอาดีกว่านะ เพราะเสียง โอเค ถือไปดีกว่าเพื่อที่จะให้มันชัดเจนขึ้นเพราะว่ามีเสียง รอบข้าง นะครับอยู่ในห้างถ้าอย่างนี้ คุยเบาได้ถ้าเหมือนอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่สถานที่ที่ คนไม่เยอะนี่ก็ จัดเต็มได้ <laughs> นะ จัดเต็มเรื่องเสียง แต่นี่ก็จัดเต็มเหมือนกันแหละ นะครับ <coughs> ก็ดีแล้วแหละพูดมากก็ตะเบงเสียงเกินไป พูดเบาๆ มองหน้าอะไรครับ <laughs> คุณนาย ชัดเจนไหม นะครับเอาละ ทีนี้อาจารย์ก็ถือโอกาสนี้ได้ มา ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็วันนี้จะฝากเรื่องอะไรก่อนอื่นก็ อาจารย์วิไลก็ ให้นำตัวก่อนนะให้นำตัวก่อนจะใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงโอเคไหมรับรองได้ประโยชน์แน่ๆนะได้ประโยชน์แน่ๆ ก่อนอื่นก็สวัสดีเป็นทางการนะครับแล้วก็ สวัสดีครับน้องอ้อยครับสวัสดีครับน้องอ้อย ทางเป็นทางการนะครับแล้วก็อาจารย์ VEERA จะ ช่วงแรกอาจจะเกริ่นนำนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นใครเสร็จแล้วอาจารย์ VEERA จะแชร์ประสบการณ์ว่าอาจารย์ VEERA นะครับมาเข้าสู่ ธุรกิจนะครับทำอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็ชีวิตดำเนินยังไงเป้าหมายอย่างไรแล้วก็สุดท้ายก็คือ จะพูดในหัวข้อในเรื่อง ถ้าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะความเป็นผู้นำนะครับความเป็นผู้นำ ทักษะนะครับเงินในกระเป๋าของเรานะครับที่อยู่มากหรือน้อยหรือเงินในบัญชีจะมากหรือน้อยหรือเงินในตู้เซฟหรือเงินในตรงไหนก็ตามหรือทรัพย์สินที่ไหนก็ตามที่จะมีมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับตัวเรา นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเราทักษะขีดความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย ทีนี้อาจารย์จะพูด ถึงเรื่องนี้สังเกตดูดิคนที่ ประสบผลสำเร็จเนี่ยนะครับไม่ว่าทำอะไรทำไมจับอันนี้ก็สำเร็จจับนี้ก็สำเร็จจับอันนี้ก็ไปรอดจับนี้ก็ไปได้เพราะว่า เขามีความเป็นผู้นำในการพัฒนาตัวเขาเองนะครับ โอเคนะครับอาจารย์ VEERA ชื่อเล่นนะครับชื่อจริงวรวีอิรันศรีดากุลนะครับ ก็เป็นเด็กบ้านนอกนะครับธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่ความฝันในชีวิตไม่บ้านนอกครับอยากที่จะต้องการที่จะ เป็นเศรษฐีนะเฮ้ยยังไม่มีความฝันนี่ยังไม่ลดละความเพียรพยายามนะครับ ตามหาความฝันมาตลอดเวลา แล้วก็ทำงานมาหลากหลายอาชีพแล้วทำงานมาประสบความสำเร็จมาหลายอย่างนะครับล้มเหลวก็เยอะนะครับแน่นอนแหละคนที่ประสบความสำเร็จมากความล้มเหลวก็มีมากตามไปด้วยนะครับอาจารย์ VEERA กำลังที่จะเกริ่นนำตรงนี้กำลังเกริ่นนำว่าอาจารย์ VEERA เป็นใครนะครับสำหรับน้องใหม่ที่กำลังเข้าดูอาจารย์ VEERA เป็นครั้งแรกหรือ เข้ามาสักครั้งสองครั้งหรือยังไม่สามารถที่จะรู้นิสัยใจคอหรือประวัติสตอรี่ของอาจารย์ VEERA มาบ้างก็คือทวนนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นคร่าวๆนะครับจบการด้านศิลปะนะครับด้านศิลปะเป็นเอกศิลปะเป็นคุณครูเป็นอาจารย์สอนศิลปะนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้สอน ท่านในโรงเรียนนะครับมาทำธุรกิจส่วนตัวมานานแล้วนะครับธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของ บริษัทนะครับมานานแล้วนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนการทำงานนะครับหามรุ่งหามค่ำทำมาเยอะมากแล้วนะครับทำจนบางครั้งเคยทำงานที่หนักที่สุดนะครับ10 วัน 10 คืนนะครับเฮ้ย10 วัน 10 คืนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนทำจนหลับคางาน วันหนึ่งนอนประมาณสัก 1 ถึง 2 ชั่วโมงเพราะงานนั้นตอนนั้นก็กำลังเร่งงานเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในการที่จะส่งออกนะครับในช่วงตอนสมัยเรียนปริญญาตรีนะครับทำ10 วัน 10 คืนเลยสวัสดีครับลูกคุณหนู ครับสวัสดีครับไม่ยอมให้ไม่ใส่แว่นก็อ่านเห็นแล้วนะตอนนี้ สายตาดีแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่เอนะครับนพเก้านะครับสวัสดีครับ เอาละเอาละอ้าว ทีนี้อาจารย์ VEERA เนี่ย มุ่งมั่นทำอะไรนี่เอาจริงนะครับทำเล่นไม่เอาแล้วประสบผลสำเร็จมาต่อเนื่องตลอดนะครับ แต่ความใฝ่ฝันที่อาจารย์จะต้องการเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดฝันที่ต้องการก็เลยเดินทางต่อจะเป็นเศรษฐีจะเป็นสิ่งที่รักคือสิ่งที่รักที่ชอบคือชอบดนตรีนะครับอยากเป็นเศรษฐีเป็นนักดนตรีดัง ตอนนี้นะครับปรับเปลี่ยนปีนี้นะปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยทำพร้อมๆกัน ไม่ทำไปอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่ใช่ทำงานเพื่อจะหาเงินอย่างเดียวแล้วทำงานเพื่อที่จะ หาอิสรภาพนะครับทำงานเพื่อความสุขทำงานเพื่อสิ่งที่ดีกว่าด้วยก็เลยอาจารย์วีระตอนนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่าอาจารย์วีระปีนี้ครับปี 2564 อาจารย์วีระปรับเปลี่ยนอะไรบ้างมีอะไรที่อาจารย์วีระเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับที่ผ่านมาอาจารย์วีระมีความขีดความสามารถความเป็นผู้นำในการสร้างคนในการสร้างทีมในการสร้างทรัพย์สินนะครับอยากได้บ้านก็ได้มาแล้วนะครับตอน ได้มากี่หลังแล้ว2หลัง3หลังแล้วครับ แต่มันก็ถูก ขายไปนะครับแล้วก็ซื้อใหม่ขายไปซื้อใหม่อย่างเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยมานะครับมันยังไม่มั่นคงนะครับยังไม่มั่นคงรถนะครับในชีวิตของอาจารย์วีระซื้อมากี่คันแล้วนับดู1 2 3 4 4 5 6 คันนะครับ6 คันอาจารย์วีระจะเป็นคนบ้านนอกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ เกิดมาเป็นลูกชาวนายากจนแล้วเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ เพื่อมาเรียนหนังสือแล้วระหว่างเรียนทำงานหาเงินเรียนด้วยตัวเองและจบปริญญาตรีทำเสร็จแล้ว เรียนจบทำงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเนี่ยนะครับสวัสดีครับ ใครเข้ามาสวัสดีทุกคนครับและทำงานมาเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับอาจารย์วีระมีความสามารถในการที่จะสร้างรายได้จากหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านและหลักหลายหลายล้าน รถจากซื้อรถกระบะปิกอัพธรรมดาธรรมดานะครับและเป็นรถเก๋งแล้วก็เป็นรถสปอร์ตนะครับทำมาเยอะมากแล้วนะครับ แต่ความมั่นคงยังไม่เกิดนะครับความมั่นคงไม่เกิด ก็เลยว่าในชีวิตอาจารย์ที่รถ6คันแต่อาจจะไม่ใช่ซื้อเงินสดใช้แค่เงินผ่อนนี่แหละนะครับ คันที่ราคาสูงสุด5ล้าน นะครับนั่นก็ผ่อน แต่ก็มันมีเงินอ่ะผ่อนเดือน 50,000 ยังผ่อนได้นะคิดดูดินะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผ่านมา มันจะสอนให้อาจารย์วีระว่า วันนี้ความมั่นคงมันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่อาจารย์วีระกำลังพูดในวันนี้ก็คือ ในเรื่อง ความเป็นผู้นำ นะครับความเป็นผู้นำ คนที่เป็นผู้นำไม่ว่าคุณจะประสบผลสำเร็จมากแล้วล้มและลุกขึ้นมาใหม่ได้เพราะคุณเป็นผู้นำนะครับอาจารย์วีระเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามนะครับถ้าเป็นผู้นำคุณทำอะไรก็สำเร็จ และทำไงเป็นผู้นำนะครับ และเราจะเริ่มยังไง นะครับ และทีนี้ที่สำเร็จแบบ ไม่มั่นคงมันอยู่การเลือกแค่นี้มันอยู่ที่เราเลือก งานทุกงานเป็นงานที่ดีแต่งานทุกงานไม่สามารถที่จะ ให้เกิดความมั่นคงได้ยั่งยืนได้เพราะอยู่ที่งานนั้นๆที่เราเลือกนะครับถ้าเราเลือกผิดงานนั้นก็ไม่มั่นคงแต่ความสำเร็จมีไหมมี อยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เราเลือกฉะนั้นที่ผ่านมาแสดงว่าอาจารย์วีระเลือกพลาดมาเยอะมากนะครับ เลือกไม่ถูกต้องก็พูดง่ายๆเลือกมาถูกต้องแต่พยายามพิถีพิถันให้ถูกต้องแล้วแต่ยังไม่ถูกแท้ที่จริงแล้วนะครับ ตกลงถ้าเราเลือกแบบนั้นแล้วเราเป็นผู้นำก็เลยไม่ประสบความสำเร็จแสดงว่างานที่เรากำลังเลือกมันเป็นงานที่ ชั่วคราว นะครับเป็นงานชั่วคราว ทีนี้งานถาวรจริงๆนะครับงานถาวรอาจารย์วีระเพิ่งจะ เรียนรู้มันเยอะแล้วแหละแต่เพิ่งจะรู้แล้วก็เพิ่งจะ เขาเรียกว่าสุขคิด หรือเพิ่งจะรู้ว่า เฮ้ยทำไมเราผ่านหูแว่วแว่วแว่วอยู่เรื่อยๆแต่ไม่รู้จริงสักที งานนั้นคืออะไรไหม งานนั้นคืออะไรรู้ไหม มันไม่อยู่ที่ไหนเลยมันไม่เกี่ยวกับงานที่เราเลือกที่ไหนเลย มันเกี่ยวกับทักษะความสามารถความรักความชอบของคนคนนั้น นะครับ ความเป็นผู้นำมีแล้วแต่ว่างานที่เรารักจริงๆเนี่ยคืออะไรเราไม่สามารถที่จะไปทำงานที่เรารักได้ หลายคนนะจบปริญญาตรีมาจบปริญญาเอกมาหรือจบปริญญาโทมา ตามสาขานั้นแต่ทำไม ไม่ได้ทำงานตามที่เราเรียนมา เพราะ งานที่เราเรียนมาเราไม่รักถึงเราไม่ทำมัน สวัสดีครับพี่โจมนางโจมนะครับ ถ้าเรารักเราจะได้ทำมันจริงไหม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รักมันถึงเลยไม่ทำ หรือทำชั่วคราวแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อย นั่นแหละสาเหตุที่ทำไมเราไม่มั่นคงไม่ยั่งยืนในงานสักที นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวคุณ ครูวิพลน่าจะได้พูดนะว่างานที่ทำให้เรารวยนะครับเป็นงานอะไรบ้างนะไม่รู้พูดตรงอาจารย์ไหมนะครับ ทีนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ อาจารย์วีระก็เลยได้มา ปรับความคิดในการที่จะปรับมุมมองในการที่จะทำงานความเป็นผู้นำของอาจารย์มีแล้วแต่ ครั้งนี้อาจารย์วีระมี งานที่ทำเนี่ย งานเสริม งานจริงงานรองงานหลัก วางติดไปเลยครับรายได้ต้องมีหลายช่องทางคนรวยมีรายได้หลายช่องทางนะครับ อย่ามีช่องทางเดียว คนรวยมีรายได้2ช่องทางอาจารย์วีระตอนนี้นะครับ งาน หลักๆจริงๆนะงานที่รักจริงๆนะอาจารย์กำลังทำแต่ยังไม่มีรายได้ แต่ต้องทำรู้ไหมเพราะอะไรเพราะเราไม่ทำเนี่ย สุดท้ายเราก็จะเสียดายแล้วเราจะไม่มีรายได้จากงานที่เรารัก งานเรารักคืออะไรงานดนตรีนะครับดนตรีที่จริงนะครับมีรายได้ แต่เราไม่ได้ทำมันต่อเนื่อง แต่ต้องใจรักนะครับอาจารย์วิระใจรัก ตอนนี้งานที่ ตอนนี้นะครับที่ทำหลักๆตอนนี้ก็แบรนด์นพเก้านะครับแบรนด์นพเก้าหนึ่งแล้วนะ แบรนด์นพเก้าเพราะมันเป็นงานที่ช่วยเหลือผู้คนแบ่งปันผู้คนช่วยเหลือสุขภาพเรื่องผู้คนนะครับอันนี้เป็นแกนหลักในการที่จะดูแลปัจจัย4นะครับแล้วก็ งานที่อาจารย์วิระยังกำลังทำอยู่ก็ยังมีเกี่ยวกับหุ้นนะครับเกี่ยวกับ การเทรด แล้วก็ เกี่ยวกับงานจ็อบเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้มีรายได้เสริมเข้ามาหลายๆทางนะครับไม่ฝากหวังความหวังไว้กับงานใดงานหนึ่งเพราะว่าเมื่อเกิดธุรกิจสั่นคลอนหรือธุรกิจไม่ราบรื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะมีก๊อกสำรองเอาไว้เพื่อที่จะให้เราเดินต่อไปได้อีกนะครับไม่ได้สะดุดแต่ส่วนใหญ่ที่ทำมา จะมีรายได้อยู่ทางเดียวหรือ2ทางมันน้อยไป นะครับมันน้อยไปที่จริงความสามารถของคนเราสามารถที่จะทำงานหลายๆทางได้ไม่ใช่ทำงาน ด้านเดียวนะครับสามารถทำมันหลายๆทางได้ นะครับสวัสดีครับ ทุกคนนะที่กำลังเข้ามาทีนี้ วันนี้อาจารย์วีระนะครับ <laughs> จุฑามาศสวัสดีครับ อาจารย์วีระจะพูดเรื่องความเป็นผู้นำนะครับความเป็นผู้นำเพราะทักษะความสามารถของคนเรานะครับ ทักษะความสามารถของเรา ทรัพย์สินของเราเงินของเราหรือ สิ่งที่เป็น ปัจจัยก่อให้เกิดทรัพย์สินของเราเนี่ยมันเกิดจากขีดความสามารถในการพัฒนาทั้งร่างกายและจิตใจของเรา ความเป็นมืออาชีพของเราเพื่อ ทำงานบางสิ่งบางอย่างที่เราเลือกแล้วประสบความสำเร็จนะครับ ข้อแรกก่อนนะ คนที่ประสบความสำเร็จนะครับคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเลยครับล้วนแต่มีความฝันนะครับมีความฝันมีแรงบันดาลใจอันแรงกล้าที่จะได้อยากมีอยากได้ในสิ่งนั้น นะครับ อาจารย์วีระ เรื่องนี้อาจารย์วีระมีมานานแล้วนะครับ มีมานานแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์วีระก็มีความฝันมีแรงบันดาลใจที่จะพิชิตมัน นะครับ คุณสมบัติข้อนี้นะครับเมื่อมีข้อนี้นะครับคนฝันใหญ่ยิ่งมีคนฝันใหญ่มีแรงทะเยอทะยานเยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งทำให้ความเป็นผู้นำของคุณยิ่งมากขึ้นเท่านั้น มันวัดที่ความฝันมันไม่วัดที่อื่นเลย นะครับวัดที่ความฝัน สิ่งแรงบันดาลใจของเราเนี่ยค้นมาให้เจอว่าเรามันต้องการอะไรชีวิตนี้เกิดมาทำไมชีวิตนี้เกิดมาเพื่อ ให้ชีวิตไปเดินทางไปทางไหนเราต้องการอะไร เมื่อมันได้มันแล้วแน่นอนแหละคนที่ประสบความสำเร็จนะความเป็นผู้นำเนี่ย จะย่อมจะตั้งเป้าหมายเพื่อพิชิตมันว่าเมื่อไรถึงเมื่อไรได้เมื่อไรที่เราต้องการที่จะอยากดีอยากได้ของมันเพื่อที่จะให้ได้สิ่งนั้นทีนี้ สมมติว่างานในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย ไม่ อะไร ไม่ถนัด ไม่ชำนาญ คนที่มีฝันใหญ่ ยอมทุ่มทุนทุ่มแรงกายแรงใจ เพื่อฝึกฝนเพื่อให้มีแรง อะไร มีแรงมีกำลังใจเพื่อจะฝึกฝนให้มันเกิดความชำนาญเพราะความชำนาญเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก สิ่งอื่นมันสิ่งการฝึกเมื่อเราฝึกนานๆนะครับฝึกนานๆความชำนาญการไม่ว่าอาชีพไหนเราสามารถทำมันได้นะครับแล้วทีนี้คนที่มีฝันใหญ่นะครับคนที่มีฝันใหญ่จะเกิดความมุ่งมั่นนะครับ พอ ทำงานไปได้นี่อาจจะมีอุปสรรคมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย คนฝันใหญ่จะมีความมุ่งมั่นนะครับไม่ยอมล้มเลิกในสิ่งที่ทำ เขาก็ทำต่อไป ทำต่อไป ไม่ยอมหยุดนะครับ <coughs> ไม่ยอมหยุดเพราะว่าเขาหยุดไม่ได้ <laughs> นะครับ เลยก็ทำให้เขามีความเป็นผู้นำสูง <laughs> โทษทีไม่มีแก้วนะยก ไม่มีแก้ว มีน้ำนะฮะ ไอ้ความเป็นผู้นำสูง แล้วคนที่ความเป็นผู้นำเนี่ยคนผู้นำเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์อัธยาศัยดีในการที่จะ คุยกับคน คุยกับผู้คนเนี่ยเพราะเวลาเราทำงาน มันจะมีคนเข้ามานะครับคนเข้ามา ไม่ว่าทำงานอะไรก็ตามเนี่ยนะครับจะมีคนเข้ามาในการที่จะ พูดคุย เพราะฉะนั้น อัธยาศัยนะครับหรือนิสัยใจคอของคนที่เป็นผู้นำเนี่ย มันสามารถที่จะนั่งในอยู่ในใจของลูกค้าหรือผู้ร่วมทีมหรือผู้ร่วมงานได้นะครับมันมีคุณสมบัติพิเศษนะเขาเรียกว่าเป็นศิลปะในการที่จะ คลองใจผู้คน มีศิลปะในคลองใจผู้คนนั่งในอยู่จิตใจคนได้นะ มันตรงนี้เนี่ย มันไม่ง่ายนะแต่ สวัสดีครับ ใครเอ่ย <laughs> หายไปแล้ว <laughs> นะครับ อัน นารินนะครับ นารินครับสวัสดีครับ มันมี เขาเรียกว่า มันอยู่ในใจเราอะ ใจเราเนี่ยเป็นแบบคนแบบไหนได้แบบนั้นนะครับ คนความเป็นผู้นำคนที่เป็นผู้นำเนี่ยมันเป็นคนที่ปิ่มเปี่ยมด้วยใจด้วยกำลังใจด้วยน้ำใจใจดีน้ำใสใจดีนะครับ มันเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ไม่น่าหน้าไหว้หลังหลอกคือเป็นคนที่ สุขุมเรียบร้อยแล้วก็คำว่าเรียบร้อยหมายถึงว่ามันจริงใจอ่ะนะครับพูดยังไงดีอะ <laughs> นะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละ มันมาจากใจอ่ะคนสัมผัสได้นะครับคนสัมผัสได้นะครับ แล้วคนเหล่านั้นน่ะเขาจะพัฒนาและมีขีดความสามารถคนอาจารย์กำลังพูดเรื่องคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นผู้นำ นะครับและ ความสามารถของเรานะครับในการหลายๆด้านทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยมันค่อยๆพัฒนาเราไปนะครับ มีความสามารถพัฒนาเราไป แล้วคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ฉลาดในการที่จะแก้ปัญหา ที่จริงความสำเร็จนั้นเกิดจากการที่ทุกคนมีปัญหานะครับ คนมีปัญหา ใครก็ตามที่แก้ปัญหาได้นะครับแก้ปัญหาได้คนที่เราแก้ปัญหาได้นะครับ มันไม่ได้แก้ทีเดียวหรอก มันค่อยๆแก้ไปทีละเปราะสองเปราะนะครับ แก้ไปเรื่อย ความสำเร็จก็เกิดจากการที่จะแก้เป็นหนึ่งเป็นสองแก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อยแก้ไปเรื่อยนะครับเพราะพอทำไปก็ติดอีกทำไปติดอีกปัญหาต้องแก้ และความคนที่เป็นผู้นำเนี่ยก็อดทนต่ออุปสรรคหรือปัญหาที่ขวางอยู่ข้างหน้าได้เขาไม่ยอมแพ้เขาไม่ยอมล้มเลิกมันนะครับ เขาเป็นถ้าเกิดเขาติดปัญหาอะไรหนักๆเขาจะศึกษาจากผู้รู้จากโค้ชจากผู้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เขาจะ เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ เรียนรู้ต่อเนื่องเขาจะเป็นคนหนักแน่นเขาจะเป็นคนที่มีหัวใจที่กล้าแกร่งหัวใจที่ดวงที่เด็ดเดี่ยวหัวใจดวงที่พร้อมที่ต่อสู้เพื่อความฝัน พร้อมที่จะ พิชิตมัน เขาจะเป็นคนที่โหไม่เบาอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เป็นคนที่ ทะเยอทะยานเพื่อที่จะให้ ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นแล้วแก้ไขไปด้วยดีเขาไม่เป็นเจ้าอารมณ์ก็เป็นคนจิตใจที่นิ่งเย็นนะครับ มีอารมณ์ดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเบิกบาน อยู่ใกล้ใครก็คนก็รักคนก็ ไม่รังเกียจพูดง่ายๆนะครับแน่นอนแหละไม่มีใครอยู่ในโลกนี้มีแต่คนรักทั้งหมดแหละแต่มีคนรักมากกว่าคนเกลียดประมาณนี้ครับ <laughs> ก็เป็นคนที่เสียสละนะครับมันวัดที่ว่าเขาเสียสละขนาดไหนเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับประมาณนี้ครับ เขาจะไม่กลัวที่จะเหนื่อยนะครับมีอะไรนะครับ ทุ่มเทเข้าไปทั้งแรงกายแรงใจ ทุกหยาดเหงื่อแรงกายนะครับ เขาจะมีความเพียรพยายาม โอเคนะครับ <coughs> ฉะนั้นวันนี้อาจารย์วีระกำลังพูดเรื่องความเป็นผู้นำที่ ประสบความสำเร็จในทุกๆสาขาอาชีพนะครับ โอเคนะครับ เริ่ม มีอาการไอ <laughs> เอาละทีนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะอาจารย์วีระ เริ่มใหม่แล้วนะครับ เพราะช่วงนี้มันมีอาการมาหลายวันแล้วนะครับเหมือนกับตุ้งโลกเรื่องปอดตอนที่ทำงานเยอะๆนะครับวันนี้อาจารย์ลาก่อนนะครับเอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ